มาค่ะวันนี้มาแกงเห็ดกันนะคะ แกงเห็ดของย่าก็จะมี มีอะไรมั่งอ่ะมีเห็ด มีบวบ มีดอกสลิดนะคะมีชะอม มีนางรักนะคะพริกแกงตำไว้แล้วนะ เออตำใส่ข้าวเบือเรียบร้อย ไปค่ะไปดูกันนะว่า ย่าจะทำยังไงมั่ง แต่มันก็ไม่ได้แปลกแตกต่างกับชาวบ้านหรอกเนาะ แกงเห็ดแกงเปิดนี่มันก็ไอหน้าตาแบบนี้แหละ เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ ไปค่ะไปแกงกันเลย ที่รอนานนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ให้ข้าวเบือสุกนะคะ เพราะว่ายาใช้ข้าวข้าวสารตำเนาะ อันนี้เป็นเห็ดใส่ลงไปเลย น้ำน้อยหรือเปล่าเนี่ย น้ำน้อยก็น่าจะเติมน้ำ เติมน้ำสักหน่อย น้ำน้อยแน่ๆ เครื่องเยอะ ใส่หม้อน้อยด้วยนะ เดี๋ยวจะต้องเอาหม้ออีกใบมาแบ่ง อันนี้เป็นน้ำปลา โอ้ยังแซ่บ โอ้ย ฉุน เดี๋ยวตักแบ่งก่อน อันนี้เอาแบ่งไว้ให้เจ้านายตอนเช้า เดี๋ยวผักก็จะใส่ตอนเช้า มันจะได้ มันจะได้สวย หลังจากแบ่งให้เขาแล้วนะคะ เราก็ใส่ของเราไปเลย วันนี้กินข้าวเหนียวนะคะทุกคน วันนี้เป็นลูกข้าวเหนียวหนึ่งวัน เอาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย บวบเดี๋ยวก็พอนั่นเดี๋ยวมันก็ สุกเองค่ะ บวบเนี่ยสุกง่าย อันนี้เป็นชะอม หอมกรุ่น โอ้ยฉุน อันนี้ใบนางรัก มีเยอะใส่เยอะนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าตาแกงเปิด แกงอะไรเขาเรียกแกงเห็ดใช่ไหม แกงเห็ดของ ไม่ใช่คนอีสานนะคะ แต่ชอบกินค่ะ มีเพื่อนเป็นคนอีสานเยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหมวยก็ทอดหมู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ย่านะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ <coughs> กินพริกมันไอเข้าคอ